กลับเรามาแกะกล่องตัว Huawei Smart Fit สี่ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Huawei Fit นะครับ เราซื้อมาในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ เหลือ สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับ ปกติราคาก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ มีหลายร้านให้เลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Official J-Mart หรือว่า ร้านอื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ โค้ดที่เพื่อนเก็บได้ด้วยนะครับ ใครสนใจ ตัว Huawei Watch Fit สี่ นะครับ ดูในตะกร้าได้นะครับ เราใส่ หลายร้านนะเพื่อนได้ดูนะครับ นะครับ ในกล่องก็จะเป็น Huawei Watch Fit สี่ นะครับ จะมีรุ่นท็อปกว่านี้ก็คือรุ่น Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ปกตินะครับ ในกล่องนะครับ มาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว Huawei Watch Fit สี่ นะครับ เราเลือกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ตัวสายชาร์จนะครับ เป็น magnet นะครับ เป็น magnet Type A นะครับ แล้วก็ เป็น คู่มือนะครับ แค่นี้นะครับในกล่อง คู่มืออ่านก็ดีนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนครับ นี่ครับ ในกล่องก็มาแค่นี้นะครับ นี่ครับ ตัวดีไซน์นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อย่าลืมแกะสติ๊กเกอร์ด้านล่างออกนะครับ นะครับ สายล็อกก็เป็น แบบเดียวกับตัว Huawei Band นะครับ นะครับ มีปุ่ม หมุนได้นะครับด้านข้างแล้วก็ปุ่มกดหนึ่งปุ่ม ตัวสายนะครับ การปลดล็อกนะครับ ตัวสายก็แบบเดียวกับ แบนนะครับนะครับ กดแล้วก็ดึง สายก็แค่กดลงไปนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ ให้ดูแกะกล่องแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะ เป็นการกดปุ่มไหนนะครับ กดปุ่มตัวหมุนตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เปิดเครื่องนะครับ นะครับ โลโก้ Huawei แล้วก็ Harmony โอ เอส นะครับ มีเลือกภาษานะครับ หน้าจอ smooth ดีนะครับ มีภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ให้ทำการสแกนนะครับ คิว อาร์ Code เพื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ Huawei Watch นะครับ นี่ครับ สแกนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานกับตัว iPhone นะครับ ปกติหลายคนก็ใช้ Android ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ Huawei Watch สี่นะครับ ก็จะเข้ามาให้ดาวน์โหลด ตัว Huawei Health Global นะครับ เราก็จะเด้งไปยัง แอปตัวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นะครับ จากนั้นก็กด ครับตอนนี้กำลังติดตั้งแอป Huawei Health Global นะครับ จาก App Store เราใช้งานใน iPhone สิบหก นะครับ Android ก็ดาวน์โหลดใน Google Play Store ได้ปกติอยู่แล้วนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเปิดนะครับ จากนั้นก็กดตัดไปต่างๆ ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานนะครับ อนุญาตการแจ้งเตือนต่างๆ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่อุปกรณ์นะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ระบบจะให้เราลงชื่อเข้าใช้โดย Huawei ไอ ดี นะครับ ครับเมื่อลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเด้งข้อมูลของเรานะครับ กับอุปกรณ์ที่เราเคยใช้งานก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ เราเคยใช้ตัว Huawei Band เก้า Huawei Band สิบ นะครับ ให้เราเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ไปที่ขีด จุดสี่จุดด้านบนขวานะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นอนุญาตให้ระบบค้นหาการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ นะครับ เรากำลังสแกนนะครับ เจอแล้วนะครับ Huawei Watch Fit สี่ แต่เชื่อมต่อนะครับ แต่เครื่องหมายถูกที่ Fit สี่นะครับ ระบบขึ้นจับคู่ iPhone สิบหก นะครับ แต่เครื่องหมายถูก จับคู่นะครับ อนุญาตนะครับ ก็ กดตัดไปเงื่อนไขการใช้งาน นะครับ ตอนนี้จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะ มีโปรโมชั่นนะครับ ทดลองใช้ฟรีตัว Huawei Health Plus นะครับ เปิดใช้งานก็ได้หรือบางคนไม่ต้องการใช้ก็แบ็กกลับไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว จากนั้นก็ตั้งค่าการใช้งาน ปกติได้เลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ส่วนการตั้งค่าภายในแอปต่างๆ ก็แนะนำ ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ เราทำคลิปสั้นให้เพื่อนได้ดูเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ส่วนควบคุมนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ ตัวศูนย์ควบคุม ก็มีเมนูการตั้งค่าหาโทรศัพท์ นาฬิกาปลุก เปิดหน้าจอโหมดไฟฉาย นะครับ ล็อกหน้าจอถ่ายน้ำบอก มีให้เลือกนะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ บอกการเชื่อมต่อนะครับ นะครับ ตัวหมุนตัวนี้ หมุนขึ้นลงแล้วก็มีระบบสั่นตอบสนองนะครับ กดปุ่มด้านล่างนะครับ การออกกำลังกายต่างๆเป็นทางลัดของการออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ หมุนได้นะครับหรือว่าเราปัดสไลด์กับ นิ้วก็ได้นะครับ หมุนโอเคเลยนะครับ ด้านบนก็จะบอกเวลานะครับ ดีไซน์สวยนะครับ การกลับหน้าจอหลักนะครับ กดปุ่มหมุนตัวนี้นะครับหนึ่งครั้ง ปัดจากล่างขึ้นบนนะครับข้อความแจ้งเตือนนะครับ ปัดจาก ซ้ายไปขวานะครับก็จะบอกในส่วนของ สภาพอากาศ ควบคุมเพลงนะครับ ปัดจากขวาไปซ้ายนะครับก็จะเป็นเมนู ต่างๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ การขึ้นกลางแรงต่างบอกด้วยนะครับ เราสามารถแตะตั้งค่าเพิ่มเติมได้จากตัวแอปนะครับ นี่ครับ วิธีการต่างๆการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปสั้นให้เพื่อนได้ดูเพิ่มเติมนะครับ แกะกล่องแล้วก็ตั้งค่าเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ